แม่ครับ BAKI ไปฉีดยามาอา BAKI ทำไมมันดูมึนๆงงๆนะแม่
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวก็หายลูก มันเป็นนิดๆหน่อยๆลูกมันมันอย่างนี้แหละ
จริงๆเหรอ บากิไม่ค่อยมีแรงเลยแม่ไปฉีดยามา มันมันมึนงงๆไงไม่รู้แม่
เออจ้ะจ้ะ นี่เหรอเด็กไปฉีดยามานี่เหรอเป็นอย่างนี้เหรอ
ทำไมแม่ไม่บอกว่าฉีดแล้วจะแข็งแรงไง
เออไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน เล่นอยู่นี่แหละ ดึกเดินเที่ยงคืนแล้วไม่ยอมนอนไปฉีดยาแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ ฮะ ไปฉีดยาแล้วไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเลยนะ
อ้ามันยังไม่อยากนอนแม่
นอนลูกมันดึกแล้ว
อ้าวยังไม่อยากนอนเลยแม่
นอนได้แล้วลูก นอนเนาะ
ไม่
นอน
ไม่
แม่บอกให้นอนไง
เอ๊ะแม่ไม่เข้าใจนะ
อืม นอนสิลูก กัดเข้าไป บ้านแม่เนี่ยเป็นรอยฟันทั้งบ้านละ กัดเข้าไป กัดเข้าไป มีแรงกัดกัดเข้าไป
เสียงอะไรแม่มันเสียงอะไร เสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไรอะ
ฟ้าร้องลูกขอเสียงฟ้าร้อง
โอ้อันนี้อะไรอีกแล้วแม่เอามามาอีกแล้วนะนี่โอ้นี่มันอะไรวะ อืม มันอะไรวะเนี่ยน่าสนใจนะนี่ เล่นยังไงวะ
นี่ไงลูกเล่นนะนี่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 ดึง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  เขาเล่นตรงนี้ไม่ใช่เล่นตรงนั้นนี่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 
หนูกัดไม่ออกแม่มันมันกัดไม่ออก
คงไม่ได้เล่นตรงนั้นลูกเขาเล่นตรงนี้นี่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 อ้าวหนูเล่นให้มันถูกหน่อยดินี่เขาเล่นอันนี้ เออนั่นแหละลูก
เออรู้แล้วรู้แล้วเล่นอย่างนี้ เออBAKIกำลังสำรวจนะแม่นะมันดียังไงนะกัดดูมันแข็งแรงไหมทดสอบกัดดูนะแม่นะ กัดดูก่อนแม่ถ้ามันทนฟันหนูได้นี่แสดงว่ามันแข็งแรง
นอนสิลูกจะลุกมามา
เอาแม่จะไปไหน
แม่ไม่ไปไหนหรอกแม่ก็อยู่กับหนูแหละ
อ่ะหนูรักแม่นะ
อย่าเพียงถาม ว่าฉันจะรัก เธอนานเท่าไร ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาว ไปถึง ป่านั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉัน หมดลม โอ้แม่ร้องเพลงเพราะมากเลยอ่ะ